ถ้าไม่มีพ่อมีแม่แล้ว พระพุทธเจ้าจะได้มาเกิดหรือจะได้มาตรัสรู้หรือ ตัวตนสกลกายได้มาก็จากพ่อและแม่ คือพระอรหันต์สองพระองค์ พระพุทธเจ้ามาอาศัย ก้อนธาตุก้อนธรรมอันนี้ มาอาศัยสรณะคือสงฆ์อันนี้เป็นของพ่อของแม่ทำขึ้นสร้างขึ้น สร้างตัวตนสกลกายขึ้นมาสร้างโลกอันนี้ตั้งโลกขึ้นมา พ่อแม่เราไม่ใช่เหรอ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องมาอาศัย